เอาวันนี้มาตลาดนัดมีงานอะไร ไม่รู้นะครับนี่มีแห่นาค เฮ้ย มีนาคมีช้างหรือยังไง แห่พระเวสสันดรหรือเปล่า ที่ตะเมนใจนะครับที่ตลาดนัดตะเมนใจเนี่ย วันนี้มาตลาดนัดเลยมาเที่ยวมาเจอ งานอย่างนี้ ดูกันว่า งานอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะ เห็นช้างห้าเชือก ช้างห้าเชือก นี่ปะ ไปดู กันนะนี่ตลาด นี่นะดูให้ ฮะ จับกันเร็วนะงาน
ขาทางไงนะแม่
นี่นะงานช้าง สวยน่ารัก วันนี้ ว่าใจด้วยใจวะให้ช้างหน่อย จากมือมันจะได้เอาความไม่ดีออกไปให้หมด ก็นี่ ขอรางวัลที่หนึ่งนะ
ให้เร็ว
โอ้ยโอ้ยล่วง
ยูโรมายูโรมานี่
ล่วง
เอ้า
ทำบุญธรรมดาในช้างนะครับ ครับ ก็เล่น
เบอร์ไหนเบอร์ไหนโอ้
ดูงานอะไร อ๋อน่าจับแผงนี้ว่ะ ดูกัน นี่ มีช้าง งานอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ ดูหาบเงินหาบทอง ช้างเป็นเชือกนะให้จ่าย
ไหน โอ้ยพญางา
มางานนะครับงานอะไรไม่รู้นะ อยากซื้ออะไรไหม
กันหาชาลี
ต้องดูอันนี้กันหาอันนี้กันหา จารี
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ย
ทำตัว
ต้องตัวไปหอมกินนะ
ตอนนี้กล้วยขายดีที่สุดในตลาดแล้ว
หมาหน่อยสองตัวไปให้กินนะ
ครับเบิ่งเป็นงานอย่างได้ไหม ครับเบิ่ง เดี๋ยวผมดูกัน หาบเงินหาบทอง ที่จะเมนชัยนะครับในที่จะเมนชัย มันมาเจอพอดีก็อ่ะ ดูเชือกช้าง
งานประจำปีของวัดอีสานพระเมืองไทยนะครับ
ดู ถ่ายเบิ่งเด้อ
นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นที่สอง
ช้าง
แล้วก็จะ
ครับเด้อ
ปีแล้วก็
ดู
พักนะครับ3 ปีแล้วก็พัก แล้วก็ครบรอบแล้วก็จะจัดแห่อีกนะครับ ซึ่งปีหน้าก็จะจัดอีกนะครับ
ดูงานนะ โอ้ยอุดมสมบูรณ์ มาแล้ว เดี๋ยวได้ถ่ายนางรำให้เบิ่ง เดี๋ยวถ่ายนางรำให้ดูครับ ครับ นี่สวยงาม สวยงาม ครับเด้อ มีหาบเงินหาบทอง ฟ้อนตามมา ตามมา เอาถ่ายให้เด้อ ถ่ายวิดีโอให้ลง คนบ้านเดียวกันอีสานต้องมีแต่ความเจริญเด้อ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู ไปเรื่อยๆ บุญพระเวทนะ บุญพระเวทพระเวท ให้ลงให้ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเราเจอกัน ที่บ้านเสโก
จักรยานจักรยานขยับออกข้างๆหน่อยลูก
เดี๋ยวถ่ายนางรำให้นะ
จักรยานขยับ
เอานางรำนางรำให้ถึงเลย
ให้รถยนต์ไป
เดี๋ยวถ่ายนางรำให้
จักรยานอย่าขับแข่ง นางรำนะจักรยานไม่เอาลูกไม่เอา
อันนี้ตอนสนุกพวกสนุกกูก็
รถข้างหลังเข้ามาเลยครับ รถข้างหลังครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
รถเยอะรถเยอะ
รถข้างหลังเข้ามาเลยครับ
รถเยอะ งานพระเวทแห่พระเวทของท่านเป็นชัยนะครับนี่แม่นบ่ของท่านเป็นชัย ได้ได้
ขณะนี้ ขบวนนะครับกำลังอยู่ระหว่าง นะครับ ตลาดนัดคลองถมของเทศบาลตำบลพระเมรุชัย
ถ่ายให้
กำลังจะเคลื่อน นะครับเข้าสู่หน้าเทศบาลตำบลพระเมรุชัยนะครับ พี่น้องอยากจะทำบุญนะครับ
ดู เดี๋ยวไป ดูสาวกันนะ
อยากจะทำบุญกับประเพณีงานเทศมหาชาติ ประจำปี 2568 ก็ นะครับเรียนเชิญทำบุญได้นะครับกับผมก็ได้นะครับ จะได้ไปร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับที่วัดอีสานพระเมรุชัยนะครับ
เอาให้ชัดๆนะ หลวงพ่อถ่ายรูปได้นะ ช่างภาพ ช่างภาพ หน่อยหน่อยเด้อ ผมจะเดิน ถ่ายไปเรื่อยให้สุดเลยยาวยาว มวนมวน อ้าวอันนี้คนบ้านไหนเนี่ย เออ เอาเดี๋ยวถ่ายให้ด้วย ไปให้สุดให้ถึงรถละ ที่นี่อบต.ตะเมนชัย ที่ตลาดนัดนะครับนี่ที่ตลาดนัด คนเยอะ วันนี้คนเยอะ สมกับจังหวัด การแห่ด้วยนะครับ ดู ทำบุญมหาชาติ สนุกกันครับ สนุกเลย อ๋อ
ตอนนี
เดี๋ยวผมล้งให้
ขบวนนางรำกำลัง
เรื่องทำบุญที่ผมชอบ
เข้าสู่ นะครับ เรียกว่าตลาดคลองถม
ไปยางยาง
ดูหาบเงินหาบทอง
พี่น้องนะครับขณะนี้เป็นขบวน
อันนี้ก็บุญมหาชาติของบ้าน
แห่พระเวสสันดร
เราแถวอีสานของเราเด้อ
นะครับซึ่งเป็นงานเทศมหาชาติ
เอามา
นะครับเป็นงานประจำปี ของวัดอีสานพระเมรุชัยของเรานะครับ
นี่กับ
จัดรอบแห่
เด้อ
นะครับในงานครบรอบแห่เป็นปีที่2อีกแล้ว
กับ เขาแห่ อะไร บุญมหาชาติกันอย่างนี้ มาเจอพอดี
ขอเชิญชวนพี่น้องไป
เลยถ่ายเลย
บุญนะครับที่วัดอีสานพระเมรุชัย
เด็กน้อยก็มาด้วย
ส่วนในภาคบ่ายท่านก็จะได้รับฟังเทศน์ 13 กัน 3 พระนาค นะครับ แล้วก็ในภาคค่ำ ก็จะได้ร่วม นะครับ เรียกว่าเรือไห
มีแต่ความสุขกันครับ
และในภาคค่ำพรุ่งนี้ก็
พี่ตี
มีการแสดง รำวงชาวบ้าน
มีความสนุกสนานกัน
รำวงย้อนยุคในภาคค่ำ ที่วัดอีสานพระเมชัยของเรา
กินอะไรไหมล่ะแม่จะซื้อไปให้
งานพระเวทงานพระเวท
เขาไม่ให้กินเหรอ
ขอเชิญพี่น้องร่วมทำบุญกับผม
เขามีข้าวเลี้ยงเหรอลูก
ท่านใดอยากจะทำบุญ
ครับเนี่ยดูรถช้างแห่กัน แล้วเราก็มานี่มานี่
ร่วมเรียนไป อนุโมทนา
ไปเลย
วัดอีสานพระเมชัยของเรานะครับ ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญ ในงานเทศมหาชาติประจำปี 2568 ที่วัดอีสานพระเมชัย ก็เรียนเชิญได้ร่วมทำบุญกับผมนะครับได้เลยนะครับ เป็นขบวนนางรำ นะครับที่มีจิตอาสา
แม่จะแวะไปหากับพ่อ
เป็นขบวนนางรำแม่บ้าน นะครับ
กินนมไหมแม่ซื้อนมไว้ให้
คณะนางรำอสมในตำบลพระเมชัยของเรานะครับที่ได้มาร่วมรำเฉลิมฉลอง
ปวดคอ
มหาชาติ
คอ
ประจำปี 2500เรานะครับ
จังว่าตามอายุอีหลีว่ะ แต่ก่อนก็ว่ามันเป็นจังไดวะนะ
เอามาใส่ย่ามผมเลยก็ได้นะครับ
ครับนี่เด้อพระเวทพระเวท
ศรัทธาพี่น้อง
พระเวทบ้าน
ทำบุญเอามาใส่ย่ามผมได้เลยนะครับ
พระเวทของบ้านใด
จะร่วมอนุโมทนา
บ้านไซนี่แหละครับ
ถ้าเป็นไทยบอกเถอะโยงกัน ถอยถอย
ขอบพระคุณคุณพี่
ครับมวนมวนมวนหลาย
นะครับได้ร่วมอนุโมทนาสาธุ
ต่อนะ ต่อกัน
ขอบพระคุณครับ
ต่อทุกคนช่วยกัน
ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมานะครับให้มีความสุขความเจริญ
ทำ มันก็จะมีความสุขนะอีสานพื้นเพของบ้านเฮานะครับเด้อเนี่ย
ตอบแทนร้อยเท่าพันเท่าให้ได้
อย่าทิ้งประเพณีอีสานบ้านเฮา
ท่านใดอยากร่วมทำบุญนะครับสาธุ
เทวดาชอบครับนี่เทวดาชอบ
ให้ตอบแทนร้อยเท่าพันเท่านะครับ
วันนี้มาเจอจังพอดี
ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญ กับเทศมหาชาติประจำปีของวัดอีสานพระเมชัยของเรา
อันนี้ได้เอานางรำ ต่อไปอีสานจะมีแต่แบบเนี้ย
ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญได้เลยในวันพรุ่งนี้พระค่ำก็จะมีรำวงย้อนยุคนะครับ
อ๋อ
สาธุครับขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้มา100ขอให้ตอบแทน 100 ล้านสาธุคุณแม่ครับขอบคุณครับ
ไปน้องจะป้องกันเตรียมรถเลย
ขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับไป ความสนุกสนาน
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ถึง
ที่ได้ร่วมทำบุญ
นางรำบ่ค่อยงามไปไหนก็จะว่ากันนะครับนะ
กับงานเทศมหาชาติวัดอีสานพระเมชัยของเรานะครับขอบพระคุณครับ
สาววัยรุ่นเราบ่ค่อยมา มีแต่รุ่
ขอบคุณครับ
นป้ารุ่นหน้าแล้วกันนะ
เจ้าของลอตเตอรี่ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้
ก็บ่เป็นหยังครับมันคือว่าน้ำใจร่วมกัน
อสาธุ
<coughs> ร่วมสนุกกัน
ท่านใดอยากร่วมบริจาคผม
โดนๆปีหนึ่งมีทีหนึ่ง
ยังยืนรออยู่นะครับ
ปีที่หนึ่งมีทีหนึ่งนะครับเด้อเนี่ยเบิ่ง
ขอบพระคุณครับถ้ามีโอกาสก็ไปวัดนะครับพรุ่งนี้นะครับไปวัดนะครับ
ได้ไป
ไปร่วมทำบุญอยู่ที่วัด
ครับมีนะ
ร้านค้า
เต็มเต็ม
เจ๊เนียนเฮียศักดิ์ เจ๊เนียนเฮียศักดิ์ก็ให้รวยๆนะครับ
เต็มที่เลยครับเนี่ย ไปแอล
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่
เรื่องของจะเป็นไทย
ได้ร่วม นะครับอนุโมทนา นะครับในงานเทศมหาชาติประจำปี ของวัดอีสานพระบุญชัยของเรา ขณะนี้ขบวน กำลังจะเคลื่อนผ่าน
นั่นน่ะ ไทยจนนะ
นะครับและกำลังจะเข้าสู่ผ่านตลาดแล้ว เข้าสู่ นะครับ
นี่มึงนะ
หน้าเทศบาลตำบลพระเพ็งชัยของเรานะครับ
ความเจริญจะมาสู่อีสาน ตั้งแต่บัดนี้
เจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับท่านใดอยากจะร่วมทำบุญ กับวัดอีสานพระเพ็งชัยนะครับขอเชิญชวนทำบุญกับ
พอแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ